สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ พบกับน้องหนุ่มเชียงตุงนะคะ น้องหนุ่มก็จะพาพี่ FC มากินหมากกวามนะคะ มีใครรู้บ้างเอ่ยว่าหมากกวามคืออะไร <laughs> โอเคค่ะ ก็ตามน้องหนุ่มมาเลยเนาะ หมากกวามคืออะไรนะคะ
จะพาพี่ๆมากินหมากกวามนะคะ นี่ออกแบบธรรมชาติค่ะ ถ้าสีลำๆนี้คือสุกแล้วนะคะ ถ้าสีเขียวๆแบบนี้คือยังไม่สุกนะคะ โอเค น้องหนุ่มก็จะชิมให้ดูนะคะ อร่อยค่ะ จะออกรสชาติเนี้ยจะคล้ายๆเหมือนหมากตัน <laughs> นี่
ไม่รู้ว่าที่ประเทศไทยเรียกว่าลูกอะไรนะคะ ที่เชียงตุงเรียกว่าลูกหมากกวามค่ะ โอเค จะชิมให้ดูนะคะ ทำไมนี่จืดๆอ่ะ ทำไมลูกนี้รู้สึกจืดๆนะคะ หาดูอีก <laughs> เฮ้ย อะไรต่างๆ จืด
ไว้ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ นี่ยังไม่สุกนะคะ นี่ยังไม่สุก น้องหนุ่มเห็นลูกที่สุกอีกแล้ว ทำไมลูกเมื่อกี้อะจืดๆเนาะ นี่เห็นอีกลูกนึง นี่ ว่าตกไปแล้ว
น้องหนุ่มเป็นคนที่ชอบกินมากเลยนะคะ มันจะมีรสชาติว่ากับเมื่อกี้ เมื่อกี้นี่จืดๆ มันก็จะออกเปรี้ยวนิดนึง ก็จะออกเปรี้ยวนิดนึง หวานนิดนึงนะคะ ก็จะออกแบบเหมือนหมากตันน่ะ <laughs> หมากตันสุกอะ เรียก จะพูดได้ยังไงหมากตัน <laughs> ถ้าภาษาไทยเรียกว่าอะไรนะ ไม่รู้เหมือนกันนะคะ อันนี้คือเรียกว่าหมากกวามเนาะ ถ้าพี่ FC รู้ก็คอมเมนต์บอกน้องหนุ่มด้วยนะคะ ที่ประเทศไทยอะเรียกว่าลูกอะไรนะคะ ลูกมันก็จะทิ้ง ก็ตามออกประมาณ <laughs> ติดค่ะ ก็รูปนี้นะคะ ก็จะออกตอนฤดูที่เกี่ยวข้าว แล้วก็นวดข้าวนะคะ ก็จะสุกตอนที่นวดข้าวเกี่ยวข้าวนะคะ เวลาเรามานาแล้วก็อยากกินแบบเปรี้ยวนิดนึงหวานนิดนึงก็มาเด็ดกินได้เลยนะคะ ก็จะความรู้สึกก็จะแบบเหมือนหวานไปเลยเนาะ <laughs> ถ้าเราอยู่ที่แดดร้อนๆอะไรแบบนี้นะคะ
ลักษณะต้นหมากกวามก็จะเป็นแบบนี้นะคะทุกคน นี่ ลูกที่สุกเนี่ยมีสูงนะคะ แล้วก็ที่ไม่สุกก็มีนะคะ ไว้ก็จะคล้ายๆแบบนี้เลย อันนี้สุกแล้วแต่ว่าแห้งอะ เห็นไหมอะ <laughs> นี่สุกแล้วแต่แห้งอะ โอ้สุกแล้วแต่แห้งอีกละ พี่เขาก็มาเต่งข้าวให้นะคะขนข้าวให้นะคะ โอ้เหมือนไม่หนักเลยอะเหมือนเบามากเลยนะคะ ก็ข้าวเนี้ยยังไม่ถึงว่านนะคะวันนี้พรุ่งนี้ข้าวจะถึงว่านนะพ่อจะมานอนเฝ้าที่นานี้นะคะเพราะว่าถ้าไม่เฝ้าไม่ได้ เดี๋ยวถุงข้าวหายหมดนะคะ ไม่คะอยู่ไหนอะ ไหนก็อะ โอ้ไม่ยิงกับว่าเตง โอ้ เหมือนไม่หนักเลย ไม่เป็นคนที่ไหนเนาะ
他这么来啊，什么？
<laughs>
啊？我了那是啊。
โอ้ไม่หนักตัวเนี้ยพี่ผู้หญิงก็เต่งเป็นนะคะโอ้แข็งแรงมากเลย
对。
โอ้
你个俺不要啊。
พี่เขาตัวเล็กแต่แข็งแรงมากเลยจังนัก จังนัก <laughs>
刚好对啊，你摆了，不讲我对啊，我不么得到，你得到去，我那我把这个人了，你到课上干了，我是你了，对我来。
นี่ก็มันลดของคนอื่นอีกนะคะแต่ของ น้องหนุ่มเนี่ยเสร็จแล้วแต่พี่เขาก็มาแต่งให้แล้วนะคะไม่รู้ว่าวันนี้เนี่ยจะเสร็จไหมนะคะแต่งเข้าวันนี้นะคะพี่เขาก็จะพยายาม ให้แต่งได้เยอะที่สุดนะคะ โอ้พี่เขาแข็งแรงมากเลยอ่ะดูสิ76กระสอบเนี่ยพี่เขาสองคนจะ ขนให้เสร็จเลยนะคะ จะขนสองคนเองนะคะถ้าวันนี้ไม่เสร็จพรุ่งนี้อีกนะคะพี่เขาบอก สุดยอดสุดยอด
แล้ววัน2-3 โมง2-3 โมงเพราะว่า อะไรมัน เจ๊เจ๊โตแล้วคนก็หนึ่ง
โอ้สุดยอดเลย
บ้านบ้างบอก
ถ้าเป็นน้องหนุ่มเนี่ยครึ่งก็แบกไม่ไหวเลย
เขาให้ก็วาง
<laughs>
ของลุงลุงนะ มันพี่เมื่อไรนำถังนั่น 12 ถุงอยู่นะ อันนี้พี่เมื่อไรกี่ ยังเมื่อไม่กันเลย
ก็น้อยๆ กันเนี่ยแม่ ยังเป้นี่
นางมาเต็งกูว่านะ
หมู่กำขึ้นเฮากะ
ฮัลโหล
นี่ข้าวก็ขนยังไม่เสร็จนะคะ น้องหนุ่มกับแม่ก็จะกลับบ้านก่อนนะ ที่จริงอ่ะไร่ 86 กระสอบนะคะ ไม่ใช่ว่า 76 กระสอบนะคะ พี่เขาที่มานวดข้าวให้นะคะ คิดผิดนะคะ เออละ พี่คำไปช่วยขนข้าว พี่คำ 3 วันนี้เขาได้ท้องเนี่ย พี่คำใส่ 19 ถุงนะคะ นักว่า
ၶဝ်မုင်ႈၵႂႃႇသင်မႃးၸမ် ဢလူဝ်း ႁႅင်းႁႅင်းၼႃႇ။ ဢီႈပွမ်မႃး တၢင်းဝႆႉၵေႃႈ ပွႆႇလႆႈ။ ဢူဝ်ႈ သပဵတ်ႉတႄႉၵၼ်ၼႆႉ။ <laughs> นี่เขายกไหวนะเนี่ย တူဝ်တူၵ်းၵေႃႈ ၵႂႃႇထွင်ႇၶဝ်ႈ ဢၼ်ၼႆႉ 40 ပၢႆၼႆႉ။ 50 လူဝ်ႇဢႃႈ။ ဢေႃႈ ထၢၼ်ႇၼင်ႇၼႆႉ 50 လူဝ်ႇဢႃႈ။ ၸၢင်ႈတၢင်းၵၼ်ၼေႃႈ။ ဢူဝ်ႈ ႁႂ်ႈၸႂ်သူယွၵ်ႇၶဝ်ႈၼႃႇ။ ယွၵ်ႇၵေႃႈလဵဝ်ဢႃႈ ႁူႉၸႃႉ။ ဢဝ်ဝႆႉတၢင်းတႂ်ႈထႅင်ႈၵၼ်ၼေႃႈ။ โอ้ มาอีกแล้ว สามล้อโนไม่ติดอีกแล้ว ပီႈၶႃႈ သူသင်ၼၵ်းၼႆႉ။ ၼၵ်းၵူၺ်း။
50 တူဝ်ၼႆႉ။
ၼၵ်းၼႃႇ။
50 โล
ตอนนี้นะคะ ก็ขนข้าวกลับมาบ้านเสร็จแล้วนะคะ ที่หนึ่งนะคะ ก็เหลืออีกที่หนึ่งเนาะ ก็ที่ที่ขนมานี้นะคะ เป็นที่ไกลกว่าอีกที่หนึ่งนะคะ อีกที่หนึ่งเนี่ยเป็นที่หนองม้านะคะ ใกล้ๆ เองค่ะ แล้วก็อีกที่หนึ่งเนี่ยที่นาเสร็จแล้วเนี่ยเป็นนาบ้านปางนะคะ คือไกลนะคะ ไปทางท่าข่อย ไปทางกาดเนา ป่าจามแบบนี้เนาะ ก็นาทางนี้นะคะ ได้จ้างเกือบทุกอย่างเลยนะคะ นาหนองม้าก็ได้จ้างเหมือนกันค่ะ คือเราแบกข้าวไม่ไหวเนาะ เพราะว่าข้าวหนักนะคะ เราก็เลยจ้างเขามาแบกข้าวให้อีกนะคะ ขนข้าวให้เนาะ แบกข้าวให้เนี่ยถุงนึงนะคะ เขาก็จะคิดเป็นกระสอบอีกแล้วนะคะ เมื่อปีที่แล้วเนี่ยกระสอบละ 500 จ๊าดเองนะคะ ที่เขาขนออกมาให้เนาะ แต่ปีนี้นะคะ กระสอบละ 1,300 จ๊าดค่ะ โอ้ แพงขึ้นมากเลยนะคะ อะไรอะไรก็แพงหมดเลยนะคะ 1,300 จ๊าดเนี่ยเป็นตังไทยเท่าไหร่ก็ประมาณ 13 บาทเนาะ ประมาณ 13 บาทนะคะ ปีที่แล้วเนี่ยกระสอบละ 5 บาทเองนะคะ นี่แหละเนาะ ตังพม่าอ่อนโตลงนะคะ คนเชียงตุงก็เข้าใจอยู่ค่ะว่าตังพม่าอ่อนโตลงนะคะ อะไรอะไรก็เหมือนแพงนะคะ ที่จริงก็เหมือนคล้ายๆ เหมือนปีที่แล้วเนี่ยเนาะ แค่ตังพม่าอ่อนโตลงนะคะ ก็คนเชียงตุงก็ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่เนาะ เพราะว่าอยู่ๆ ก็อ่อนโตลงปุ๊บ อะไรอะไรก็เหมือนแพงขึ้นอะไรแบบนี้นะคะทุกคน ก็นาก็เสร็จไปอีกที่หนึ่งแล้วนะคะ เสร็จไปอีกที่หนึ่งแล้วก็ดีใจไปที่หนึ่งนะคะ แล้วก็ต่อไปนะ ไม่กี่วันนะคะ ก็จะไปนวดข้าวที่อีกที่หนึ่งค่ะ ถ้านวดข้าวที่นั่นเสร็จแล้วก็ เสร็จหมดแล้วนะคะ ถ้าเสร็จหมดแล้วก็จะพักไปอีกเดือนนึงแบบนี้นะคะ ก็จะเริ่ม อะไรนะ หว่านข้าวหรือเปล่า เดือน 2 เดือนนี่แหละ จะเริ่มแบบว่าหว่านข้าวทำตะกร้าต่อนะคะ ทำนาเนี่ยไม่สิ้นสุดจริงๆ เลยค่ะ ปีละสองครั้ง สองครั้งนะคะ ทำนานะคะ ถ้านาลอเนี่ยบางคนก็ไม่ค่อยทำนะคะ บางคนก็ทำนะคะ นาลอเนี่ยจะทำน้อยกว่านาหลงนะคะ ก็ตอนนี้นี่เป็นนาหลงเนาะ แล้วก็ถ้านาหลงเสร็จก็จะทำนาลอนะคะ นาลอเนี่ยที่ประเทศไทยเรียกว่านาปังเนาะ ใช่ ทำนาปัง แล้วก็ถ้านาหลงก็เป็นนาปีนะคะ ที่เชียงตุงจะเรียกว่านาหลงเนาะ ที่ประเทศไทยจะเรียกว่านาปีนะคะ ก็ไม่รู้ว่าที่ประเทศไทยเกี่ยวข้าวกันเสร็จกันหรือยังคะ แต่ที่เชียงตุงเนี่ยเก็บเกี่ยวข้าวจะเสร็จกันหมดแล้วนะคะ ข้าวปีนี้ไม่รู้ว่าราคาจะถูกหรือว่าจะแพงขึ้นนะคะ เพราะว่าอะไรก็แพงหมดเลยนะคะ ถ้าได้ขายข้าวถูกเนี่ย เย่เลยนะคะ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะคะ น้องหนุ่มก็จะขอตัวลาไปแล้วนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งสั่นให้น้องหนุ่มเชียงตุงด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ